พื้นดวงของคนที่เกิดปีไหนนะคะที่สามารถทำธุรกิจทำงานกับชาวต่างชาติแล้วรุ่ง มาดูกันที่ปีแรกก่อนนะคะก็คือคนที่เกิดปีชวด ปีชวดเนี่ยมีความขยันก็มีกำลังใจสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ภาษาดีๆเลยไม่จำเป็นต้องเขียนได้แค่พูดได้อย่างเดียวนะคะคุณจะมีเจ้านายที่ดีแล้วก็ได้เป็นคนสนิทของคนที่มีเงินมีทองแบบต่างชาติเลยแหละลองไปฝึกภาษาดูนะคะต่อมาค่ะคนที่เกิดปีฉลูคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยมีความอดทนค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มีความพยายามมากใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนตัวเองค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความสุขุมพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยนิสัยโดยรวมนะคะเหมาะกับการที่จะได้ทำงานกับคนที่ต่างชาติต่างภาษาเพราะว่ามีความอดทนแล้วก็มีความขยันและเข้าใจคนอื่นนะคะจะทำธุรกิจกับเป็นชาวผมทองว่าจะเป็นผมดำตัวขาวอย่างเช่นโซนพี่จีนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ถือว่าสามารถทำได้แต่จะเป็นการทำงานที่ไม่ได้อยู่ชิดตัวเจ้านายเป็นงานที่ได้รับคำสั่งหรือว่าอยู่ในแผนกอะไรแบบนี้นะคะเป็นรูทีนก็คือทำซ้ำๆงานเดิมๆหรือมีสูตรซ้ำๆแบบนี้ค่ะคุณจะอยู่ได้นานแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายต่อมาคนที่เกิดปีมะโรงนะคะโดยนิสัยก็คือเดินทางอยู่แล้วนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการทำเป็น partner กันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะหรือว่าไปหาโอกาสทางธุรกิจไปจับมือหรือว่าพยายามเอานู่นเอานี่เอานั่นมาขายนะคะไม่ค่อยอยากจะเป็นลูกน้องเท่าไหร่มีต่างชาติเนี่ยพร้อมจะ support คอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะนี่ถือว่าดีต่อมาค่ะคนที่เกิดปีมะเสงเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างจะรวดเร็วพูดชัดๆตรงๆแต่ว่าไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นเท่าไหร่บางทีเนี่ยนิสัยตรงนี้เนี่ยคล้ายกับหลายๆประเทศที่เขาพูดด้วยความตรงไปตรงมาไม่ได้ยิ้มพร่ำเพรื่ออะไรแบบนี้นะคะเหมาะกับการที่จะทำงานกับผู้สูงอายุต่างชาติตอนนี้เขากำลังต้องการหาคนไปดูแลผู้สูงอายุเนาะเป็นธุรกิจที่ดีมากๆคุณสามารถหาเงินได้ค่อนข้างเยอะต่อมาค่ะคนที่เกิดปีมะเมียจะเป็นลักษณะของการที่ว่ามีเพื่อนต่างชาติมีคนรู้จักเป็นต่างชาติค่อนข้างเยอะแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยอาจจะคิดเยอะหน่อยในเรื่องของการลงทุนหรือว่าจะทำอะไรร่วมกันกับต่างชาติแต่ถ้าไปในฐานะของการเรียนการเดินทางหรือว่าการไปทำงานอันนี้ถือว่าไปได้ดีแล้วก็เก็บเงินได้เยอะมีความสุขมากกว่าอยู่ประเทศไทยด้วยต่อมาคนที่เกิดปีวอกค่ะถ้ามีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศจะมีการเปลี่ยนไปหลายๆที่ยังไม่ได้หยุดนิ่งอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะวกไปไปมามาแบบนี้คนที่เกิดปีวอกนะคะเน้นในเรื่องของร้านอาหารหรืองานที่เกี่ยวกับการขนส่งตรงนี้ไปตรงนั้นตรงนั้นไปตรงนี้นะคะไม่นั่งอยู่ในออฟฟิศจนน่าเบื่ออันนี้คนปีวอกทำงานได้ดีคนเกิดปีระกาก็ทำงานกับต่างชาติได้ค้าขายกับต่างชาติได้เหมือนกันนะคะแล้วยิ่งเป็นกลุ่มที่เป็นเอเชียก็ถือว่าดีพอสมควรแต่สิ่งที่คนเกิดปีระกาต้องระวังก็คือในเรื่องของการที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของภาษี เรื่องของบัญชีหรือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศ ถ้าจะทำธุรกิจร่วมกัน คนเกิดปีละกาต้องระวังเรื่องนี้มากๆนะคะ เราต้องหาคนที่มีความสามารถคอยช่วยคุณ ไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่คุณหามาได้เยอะๆ อยู่ดีๆ มันหมดไปเพราะค่าปรับ เพราะฉะนั้นนะคะ โดยรวมคน สิบสอง ปีนักษัตรสามารถเดินทางและทำการค้าขายกับต่างชาติได้ แต่ที่สำคัญเรื่องของภาษาความรู้ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม คุณเข้าใจเขาเยอะคุณก็ได้เปรียบในการทำธุรกิจกับต่างชาติอยู่แล้วค่ะ